พี่ตูนบอก
ไหวนะคะ
ได้ค่ะ
อันนี้มันเครื่องใหม่บ่หรืออย่าง แบบใหม่
มาแก้เวลามา
คือละสองล้านหาบ่เด้อบ่ลอง
ไหวนะคะ
เชียงราย เชียงรายมีบ่เอ่ย
นี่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 
เซ็นทรัลหรือเปล่าเชียงราย
เชียงรายเดี๋ย
อะไรอย่างใกล้แล้วใกล้แล้ว
ยังใช่ไหม เชียงรายใกล้แล้วเจ้าตอนนี้มีเชียงใหม่เจ้าขี่รถไปแค่ชั่วโมงเดียวฮอดเลยเจ้า
เรามั่นใจได้เลยนะในยกแขนแบบไม่มีขน
เชียงใหม่เซ็นทรัลเชียงใหม่บอก เซ็นทรัลเชียงใหม่นะครับ
ฟอเรสตา
เซ็นทรัลเชียงใหม่ใครอยากทำมาเลย
โอเค
แล้วเขาไม่ได้มีแค่รักแร้นะเขามีหลากหลายด้วยพวกสกงสกินแคร์อะไรอย่างเงี้ยก็มีเยอะมากมายหมดเลย
เดี๋ยวน้อง ทายาให้นะคะ
เอ้า
คือ
เลิศ
ขออนุญาตนะคะ
แล้วคุณจะไม่ได้หลบคนที่จะได้ต่อไป
เดี๋ยวทายาให้นะคะ เดี๋ยวยกศีรษะขึ้นนิด
ถอดสายออกซิเจนเลย
<laughs> แม่แกไม่แม่แกไม่ประสงค์ใส่สายยางนะ
ทำใจไปแล้ว
ไม่ปฏิเสธการรักษาค่ะ ปฏิเสธการรักษา
เอาไปปัวเฮี้ยนกันเลย
นิดนึงนะคะ ตัวนี้จะเป็น ที เอ นะคะ ป้องกันผิวจากมลภาวะที่ทำให้เกิดการระคายเคืองนะคะ หลังเลเซอร์นะ เราจะทายาทุกเคสนะคะ
หลังในเสื้องดทาสบู่นะคะล้างสบู่นะคะ
ฟอกสบู่ค่ะ งดฟอกสบู่
งดฟอก
งดงดโรออน
ใช่ค่ะ สักหนึ่งวันก็ได้
ก็เลยคิดแต่แหลมเหม็นสามมือ
หนึ่งวันได้อยู่
ไม่ไม่เหม็นเพราะเราไม่มีขนมันจะหอม
ใช่ค่ะ
ละมุน ใช้น้ำหอมแทน
ไม่แต่แต่พอไม่มีขนมันก็จะเขาเรียกอะไรแบคทีเรียพวกอะไรเงี้ย
ไม่มีกลิ่น
ใช่ค่ะ
มันมันก็จะ
กลิ่นมันน้อยลง
ใช่มันก็จะน้อยลงนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ตัวนี้จะเป็น ที เอ นะคะ ตัวนี้จะช่วยป้องกันมลภาวะที่ทำให้เกิดการระคายเคืองของผิวนะคะ เวลาเราเลเซอร์นะคะ เราจะทาไปทุกเคสเลยนะคะ
สรุปที่พี่เขาพูดนะคะก็คือเลิศค่ะให้ทำ
ร้อยค่ะ
ฟรีแหมบ่เฮ็ดจังได ยางผ่านมากับอันนี้รถ
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
ถอดสายน้ำเกลือเรียบร้อย
สวยมาก
มีบริการนวดขาไหมคะจะรับดิ
มีมีเนื้อแผ่นไทยไหมคะ
เอาถ่ายที่จะเปลี่ยนเสื้อแบบนี้
เอา
ถอดไหม
พูดซิว่าทำไปแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ใช้งานหนักมากที่นี่
จากผู้ใช้งานจริง
เอาไหมไหม
แล้วเปลี่ยนเสื้อไปหนึ่ง
มันจะรู้สึกว่า เขาบอกว่าเลเซอร์น่ะมันจะจับขนที่ดำแข็งอะไรเงี้ยเราเราจะรู้สึกตรงนั้นมันเยอะเยอะกว่าที่อื่นปกติแต่ถ้าเป็น เป็นคนบางๆคนเอียงสิเพิ่นกระสิบเพิ่นกระสิบปรับข่ายมันเหมาะกับเหมาะกับเอ่อ ลักษณะขนของเรา มันจะจิ๊ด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 เป็นบางจุด เป็นบางจุดเพราะว่า อ่าขนดำขนแข็งอ่ะมันจะไม่
คนลุกเลยเหรอ
มันก็จะกระจายตัวกันอยู่มันก็จิ๊ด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 กระจายครับพี่น้องครับมันไม่ได้เจ็บแบบ
เพราะว่าที่มันจี๊ดเพราะว่ามันลงลึกไปถึงรากข่นมันทำลายต้นเหตุการเกิด
ใช อันนั้นอันนั้นคือขนขนที่มันดำขนที่มันลากลึกๆอ่ะมันจะรู้สึกจิ๊ดกว่าปกตินิดเดียวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะมีเครื่องทำความเย็นที่มันเป็นเป่าลมเย็นอยู่แล้ว
แต่ทำไปครั้งแรกก็คือรู้เรื่องแล้ว เพราะว่าครั้งต่อไปเนี่ยขน่คือจะบางลงแล้วก็เส้นอ่อนลงแล้ว
ใช คือใครใครที่บางอยู่แล้วเนี่ยค่ะก็ก็ไม่ได้จำเป็นต้องทำบ่อยก็ก็ ค่อยๆทำไปแต่ใครที่มีขนหนาเส้นใหญ่ ดำดกดำก็ต้องใส่เวลาแน่อันนี้ก็ต้อง ความจริงแต่ครั้งเนี้ยฟรีครั้งแรกฟรี
รู้เรื่อง ครั้งแรกฟรีไปลองก่อน ถ้าอยากรู้ว่า feeling ยังไง
ลองก่อนถ้าใช่ถ้าถ้าบอกว่าเราโกหกตัวฉันไม่คิดตัว ไปลองก่อนนะคะ จิ้มลิงก์ได้เลยตรงนี้นะคะเอ่อกังนัมคลินิกจะเต็มแล้ว
โอ๊ย ถ้าไม่ดีถ้าไม่ดีจริงเขาไม่มาเลเซอร์หลายเป็นห้าสี่ห้าปีอย่างนี้หรอกเขาปิดไปนานแล้วอันนี้ลูกค้าประจำเขาเยอะมาก ลูกค้าประจำเพื่อนหลาย
กระเป๋า
กระเป๋าฉันล่ะ
อยู่ข้างนอกค่ะ
ก็เลยเด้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 บ่
อยู่ข้างนอกแบบนอกคลินิกไหม
<laughs>
นั่งไปคุก
<laughs>
มีลูกค้าอยู่หรอ
โอ๊ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนนี้ก็ได้
คนเยอะมาก
คนเยอะมากเขาจะมางาน งานข้างนอก
เราจะฉีดตัวไหน
สินค้าร้านก็มีเยอะมากมายนะครับผมมีเห็นไหมนี่กูต้าด็อกเตอร์กูต้ากำลังคลินิกดิวริสราเป็นพรีเซนเตอร์
อุ้ยนี่ก็กินอยู่อันนี้บอสกินอยู่ใช่ไหม
กินอยู่แล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์เองด้วย
ยั่ว
ลูกค้าเยอะขนาดนี้ต้องเพิ่มต้องขยายความเนี่ยของคลินิกแล้วนะนี่ พี่แฮนจ้า
เย็นใกล้เซ็นเซอร์
ใครร้องวันวันนี้ใครมาร้องเนี่ยเสียงใครนี่ นักร้องตีบนี่ คลินิกอะไรคะที่ที่กังนำคลินิกครับทุกสาขาด้วย อ่ะขอย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับใครที่อยากมาใช้บริการที่กังนำคลินิกนะครับผมสาขาของเรามีทั้งหมดสี่สิบสาขาแล้วตอนนี้โอ้โห มีประเทศไทยมี มีหกสิบบอกจังหวัดที่จะเจ็ดสิบเจ็ดสิบอันนี้ไปครึ่งแล้วนะนี่
เจ็ดจังหวัด เจ็ด เจ็ดจังหวัด
ไปครึ่งแล้วนะนี่ ไปครึ่งแล้วนะนี่ ไปครึ่งแล้วพี่น้อง บอสบิ๊กแสงเกงเข้ารูปขึ้นเวทีให้เบิ่งในเด้อว่าสั่น เข้ารูปคือ
รัดรัดหน่อย
เขาอยากให้รัดบ้างรัดติ้ว อ่านะครับผมใครที่อยากใช้บริการครั้งแรกคือฟรีเพียงแค่ add ไลน์ไว้แล้วก็รับสิทธิ์ไว้กดรับสิทธิ์ไว้พี่น้อง ให้กดรับสิทธิ์ไว้ที่ใน ไลน์ แอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับพี่น้อง ใครที่ ไม่มี add ไลน์ไปหอดหนาร้านเขาไปเฮ็ดดิ เจ้าต้อง add ไลน์ไปก่อนแล้วเจ้าก็กดรับสิทธิ์ไปปุ๊บในไลน์ พอกดรับเสร็จเสร็จปั๊บ เจ้าก็เอาไปยื่นหน้าเคาน์เตอร์ที่คลินิกสาขาต่างๆที่เจ้าอยากเข้าไปทำ อืม
เพิ่นสิเบิ่งคิวให้คัน add ไลน์ add อย่างมาก
ใช่
ก็จะดูคิวให้
มันเป็นการสำรองจองคิวอะเนาะ
ใช่
กี่ซอนละ กี่ซอนได้ไหมนี่
ได้
มันจะขาวเกินไป
no sugar ไงไม่อ้วน
กลัวมันขาวเกิน กลัวแบบว่า เลเซอร์เสร็จแล้วก็มากินกูต้าต่อชีวิตดีๆ ชีวิตดีๆที่ลงตัว ผู้สาวก็ยิ้มไปเปยข้างนอกคุณ ใส่แบบเดิมก็กวนดีนะชอบ แบบแบบไหนสมัยก่อนนะ
ร้านร้านหรอกางเกงร้านร้านหรอ
รัดรัด โชว์ไข่รัดไข่ปั้นขึ้น ดันขึ้นยัดเข้าอะไรอย่างเงี้ย
กางเกงตัวเดิมใส่ไปได้แล้วหรือเปล่า
ได้
อ๋อ
วันนี้ขึ้นประถมประมาณสามทุ่มครับประถมบันเทิงศิลป์
ต้องติดตามดูนะคะว่าวันนี้จะใส่ชุดอะไรขึ้นไปบนเวทีประถม
โอเคนะครับใครที่อยากได้ก็สามารถไป สาขาใกล้บ้านคุณได้เลยนะครับผมภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกภาคอีสานภาคกลาง มีเบิร์ดสุภาคครับพี่น้องสี่สิบสาขาทั่วทั่วประเทศไทย อย่าลืมนะครับผมโอเคนะครับก็ใครที่อยากลองมาเลเซอร์ดูครั้งแรกลองได้ กดรับสิทธิ์เลย
อีกหนึ่งร้อยสิบครบแล้วขอช่วยกดหน่อยอีกร้อยสิบก็ครบห้าร้อยแล้วอะไร
อีกร้อยสิทธิ์
อีกร้อยสิทธิ์เท่านั้น
ขายก่อนเลย
<coughs> อีกร้อยเออนับนับสิเหรียญลงข้อ อีก <coughs> อีกร้อยสิทธิ์พี่น้องอีกร้อยสิทธิ์เท่านั้น พี่น้องจิ้มลิงก์เลยจิ้มลิงก์แบบเสียเงินทั้งบาทจิ้มไม่ได้เสียเงินให้เฮดฟรีเด้ เออ จิ้มลิงก์คือไม่ได้เสียเงินทำฟรี ทำฟรีอืม แมนจ้ากางเกงยีนเดฟจ้ามันมา ได้ใครอยากเห็นกางเกงยีนเดฟ add ไลน์ก่อน อีกร้อยคน
ร้อยคนสุดท้ายแล้วจะไปแล้ว
เออร้อยคนสุดท้ายเราจะไปเราจะจะล่ำลาเราจะไปบ่ายแล้วจะไปแต่งหน้าเพราะต้องขึ้นเวทีสามทุ่มเนี่ยจะต้องไปขึ้นเวทีสามทุ่มพี่น้อง เขาจะว่ามึงดาราลองเพลงข้างนอกคนเรานั้นบอสหน้าเด็กมากอยากเห็นตัวจริง
สมมติ ฉันว่าไม่
คือใคร
ไม่เกี่ยวกับแฟชั่นแล้วหรอกเขาอยากเห็นใส่รัดๆหรือเปล่าเอาดีๆ
ก็ อืม
อยากเห็นใส่รัดๆบ้าง
ใคร จิ้มลิงก์ทำฟรีครั้งแรกครับใช่ครับ
ร้อยสิทธิ์สุดท้ายค่ะจิ้มลิงก์เลยตอนนี้ฟรีนะฟรี
ใช่ อืม
ต้องนับถอยหลังละ
อ่า
สิบเก้าแปดนับอะไรพี่น้องนับถอยหลังเอาดิอ่านับถอยหลังเอาดิตอนนี้ดิ ยูริไปได้เปล่ายูริไม่ได้ไปครับยูริอยู่ เป็นศิลปินค่ายที่อยู่นอกที่อยู่นอกค่ายคืออีกเป็นเป็นเป็นศิลปินโปรเจกต์สอง ซึ่งเวลาเวลาเวลาเราโพสโปสเตอร์อาจจะมีรูปน้องไปแต่ว่า มันกับอะไรไปเนาะแล้ว บางที่มันเป็น เขาว่าไงล่ะ โปรเจกต์สองก็คือต้อง ต้องจ้างเฉพาะน้องคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นโปรเจกต์ต่างหากซึ่งน้องต้องใช้เวลาในการพัฒนาตัวเองอีกอีกโหมดหนึ่งน้องจะอยู่คนละโหมดกับโตเกียวมิวสิกธรรมดาน้องเป็นโตเกียวมิวสิกพิเศษ อืม อ่าใครจะรับกดจิ้มลิงก์ไลน์เลยนะครับหมุดที่เราปักหมุดให้
ตอนนี้ไม่ถึงร้อยสิทธิ์แล้วค่ะ
นะครับ ไม่ถึงแล้วหมดแล้วใกล้จะหมดแล้วเหลือยี่สิบแล้วนี่ เหลือยี่สิบแล้ว อืม ช่วงนี้จะบวมได้หน่อยพี่น้องเพราะว่ากินแซ่บกินนัว
กินเดิก
ใส่ชุดที่แบบนี้กาแฟมางานคอนเสิร์ตพ่อไก่ครั้งแรกอะหล่อมาก ชุดไหนวาง ก็เกาหลีไม่ใช่เหรอ อันนั้นเป็นกางเกงอุตุนั่น
คอนเสิร์ตอะไร
นี่กาแฟมาขึ้นอยู่โคราชนั่น
จำไม่ได้ ก็มีบ้างสลับกันไปค่ะก็ มีรัดบ้างไม่รัดบ้างโครงบ้างแล้วแต่
รัดบ้างยานบ้างยืดบ้าง
ตัวโค้งๆมันก็จะแพงก็จะใส่บ่อยหน่อยให้มันคุ้ม
ใช่
<laughs> ซื้อมาแพงก็เลยอยากใส่ดู
ได้ฮะโอเคนะครับผมฝากน้ำพี่น้องผู้ใดต้องการใครต้องการนะครับผมมาทดสอบครั้งแรกก็สามารถจิ้มลิงก์ได้เลยนะครับพี่น้องสำหรับกังนัมคลินิกทุกสาขาทั่วประเทศ ครั้งแรกสำหรับคนที่ต้องการ เลเซอร์ขนรักแร้หรือเลเซอร์ขนตามร่างกายสิทธิ์นี้คือเครื่องมูลค่า สองจุดห้า ล้านเลยนะเธออืม
พ่อจะ drip ผิวเลยไหมคะ
อะไรนะ
drip ผิวเลยไหมหรือว่าจะไลฟ์ก่อนแล้วค่อยไลฟ์จบแล้วค่อยค่อย drip
ฉีดผิวไหม
อ๋อขอจบไลฟ์ก่อนดีกว่าครับผมขอจบไลฟ์ก่อนนะครับผม บิ๊กเป็นเด็กรุ่นใหม่สร้างสรรค์ผลงานดีขอบคุณครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เห็นความดีความชอบ พัทยาไปไหมเขาบอก
มีค่ะ
มี
พัทยาก็มี
พัทยามีเซ็นทรัลชลบุรีมี
โอ้
พัทยาเซ็นทรัลอะไรคะมีไหม
เซ็นทรัลชลบุรีเซ็นทรัลชลบุรีมีเซ็นทรัลพัทยามี
เซ็นทรัลพัทยาตรงติดหาดใช่ไหม
ส่วนใหญ่จะอยู่ที่เซ็นทรัลแต่มีโคราชที่อยู่เดอะมอลล์อ่า
อ่า
อืม ผมยาวแล้วลูกบิ๊กเขาบอก โอเคพี่น้องเด้อเราจังพอกับไม่ครับพี่น้องขอบคุณหลายผู้ใดอยาก มาลองกับจิ้มลิงไล่ใครดูย้อนหลังก็สามารถจิ้มได้เหมือนกันนะครับผมอย่าลืมด้วยนะครับฝากด้วยนี่เลยกูต้าเน็กซ์นะครับพี่น้องเป็นกูต้าของกังน้ำคลินิกผิวสว่างกระจ่างใสต้องกูต้าเน็กนะฮะ บายจุบุจุบุจุบุ